เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 3 ธันวาคม ที่อ่าวเตยงาม หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือโทรณรงค์ สิทธินันท์ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นประธานจัดกิจกรรม เทิดไว้เหนือเกล้าผองเราเหล่าราชนาวี ในกิจกรรมย่อย งูเขียวหางไหม้ และเวคาข้ามอ่าว โดยมีเหล่าทหารนาวิกโยธินจำนวน 2,000 นายเข้าร่วม สำหรับกิจกรรมย่อย งูเขียวหางไหม้ และเวคาข้ามอ่าว เป็น2กิจกรรมในกิจกรรมเทิดไว้เหนือเกล้าผองเราเหล่าราชนาวี ที่กองทัพเรือจัดขึ้น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 และเพื่อน้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กองทัพเรือ ซึ่งยุทธการงูเขียวหางไหม้ เหล่าทหารหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงได้พร้อมใจกันถวายการสาธิต การยกพลขึ้นบก ให้พระองค์ทรงทอดพระเนตรการปฏิบัติการในทะเลของกำลังทางเรือ และกำลังรบยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธิน เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2532 ใช้ชื่อว่ายุทธการงูเขียวหางไหม้ โดยทำการยกพลข้ามอ่าวจากอ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรี ไปยังอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยกำลังพล 432 นาย และรถสะเทินน้ำสะเทินบกจำนวน 22 คัน ด้วยพระมหากรุณาอันล้นพ้นต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระองค์ วันที่ 5 ธันวาคมนี้ ทหารนาวิกโยธินกองทัพเรือจึงได้พร้อมใจกันปฏิบัติการยกพลขึ้นบก ยุทธการงูเขียวหางไหม้ อันประกอบด้วยกำลังพลจำนวน 2,999 นาย รถสะเทินน้ำสะเทินบกจำนวน 9 คัน เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระองค์ที่มีต่อหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ ทั้งนี้ในเวลา 19 นาฬิกา ที่บริเวณโขดหินทรงปักธง อ่าวนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดกิจกรรม เวคาข้ามอ่าว สถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงแล่นใบข้ามอ่าวไทย จากหน้าวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มายังนาวิกโยธิน และทรงปักธงเป็นอนุสรณ์ โดยภายในกิจกรรมได้เปิดให้ชมนิทรรศการ พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ การกล่าวรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมร่วมจุดเทียน และร้องเพลงความฝันอันสูงสุด สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้